วันนี้จะมานำเสนอวิธีการ บันทึกนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับ จากระบบ LTAX สามพัน ไปที่ LTAX ONLINE หรือเราจะมี Excel หรือมีข้อมูลใดๆก็ตามนะครับ เราสามารถดูแลท่านได้ นะเป็น LPA ข้อในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ มาดูกัน บอทนะครับก็จะไปที่ข้อมูลโดยค้นเฉพาะที่ยังไม่มีรายการประเมิน ถ้าเราประเมินไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถแก้ไขได้ อพอเจอคนนะครับที่มีเลขว่างอยู่ก็จะเติมให้ นะ โอเค อันนี้มีว่างอยู่นะครับ แล้วก็ไปค้นในฐานข้อมูล ว่ามีชื่อตรงกันไหม ถ้าตรงกันนะครับ ก็ไปค้นแล้วก็นำเลขมาเติมให้ นะครับวันนี้เราใช้บอททำให้ดำเนินการให้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้เข้าฝึกอบรมนะครับ ใครที่ผ่านการฝึกอบรมของปี หกแปด แล้วก็ทักมานะครับ จะได้ดำเนินการให้ สำหรับวิดีโอนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ